เก็บพริกข้างบ้านอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำเมนูง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงขอใช้ตัวช่วยก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้หญิงก็เริ่มหิวแล้วค่ะ ตัวช่วยคุมหิวผิวกระจ่างใส แล้วก็ดูแลหุ่นของหญิงค่ะ วันนี้นะคะ หญิงจะพามาทำเมนูปลากระป๋องผัดไข่แบบที่บ้านหญิงชอบกินค่ะ หอมแดงค่ะ หญิงจะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เริ่มต้นด้วยการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ หญิงไปเปิดหาไข่ไก่ในตู้เย็นค่ะ เมนูนี้หญิงจะใส่ไข่ไก่เยอะๆเลยนะคะ วันนี้หญิงใช้ไข่ไก่ทั้งหมดหกฟองค่ะ ไม่ต้องรอให้ไข่สุกดีนะคะ ตามด้วยหอมแดงใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยปลากระป๋องนะคะ หญิงใช้สามกระป๋องค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลาที่ขอบกระทะค่ะ หญิงใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยผงชูรสอีกเล็กน้อยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยลูกโดดพริกเม็ดสีเขียวๆของหญิงลงไปค่ะ ปิดท้ายนะคะด้วยการบีบมะนาวลงไปค่ะ น้ำมะนาวนะคะจะทำให้มีกลิ่นหอมค่ะ เมนูนี้จะไม่ได้ออกรสเปรี้ยวนะคะ หรือใครชอบเปรี้ยวนะคะ ก็บีบได้ตามชอบเลยค่ะ หญิงบีบมะนาวลงไปสามซี่ค่ะ กำลังอร่อยเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ หญิงต้องบอกเลยค่ะว่าวันไหนคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะคะ หญิงก็คิดถึงเมนูนี้เลยค่ะ เมื่อวานนะคะ หญิงไม่ได้ถ่ายคลิปกับข้าวค่ะ หญิงก็ทำเมนูนี้ให้แฟนกินนะคะ ทำเร็วค่ะ แล้วก็ทำง่ายอร่อยมากๆด้วยค่ะ โรยลูกโดดนะคะ พริกเม็ดสีเขียวๆลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆก็พร้อมแล้วค่ะ ขยำขยำคลุกเข้าบนข้าวสวยร้อนๆนะคะ หญิงบอกเลยค่ะว่าเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูเปลืองข้าวค่ะ
เมนูนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเมนูง่ายๆที่ห้ามพลาดจริงๆค่ะ ขยำข้าวอร่อย ต้องมีลูกโดดแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ย ต้องมีพริกแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ อืม อืม
ความอร่อยนี่นะคะ หญิงบอกเลยค่ะว่าเกินต้านจริงๆค่ะ ใครยังไม่เคยทำเมนูนี้นะคะ หญิงแนะนำเลยค่ะ
อืม อร่อยมาก
เขาจะมีความกลิ่นหอมมะนาวนะคะ แล้วเวลากัดไปนะคะ เจอลูกโดดเขาก็จะมีความหอมพริกเขียวๆค่ะ บวกกับไข่และปลากระป๋องนะคะ เขาจะมีความละมุนละมุนลิ้นค่ะ เวลาที่ได้กินเข้าไปนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูบ้านๆง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ที่ทำออกมาแล้วเข้ากันดีแล้วอยากจะแนะนำเลยค่ะ เผื่อบ้านไหนยังไม่เคยลองทำทานนะคะ หญิงอยากจะให้ลองเอาเมนูนี้ไปทำทานกันดูค่ะ หญิงก็เริ่มเขี่ยพริกออกแล้วนะคะ เพราะว่ากินไปเยอะก็รู้สึกเผ็ดมากๆเลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะวันนี้
อร่อยมาก
หญิงขอตัวแล้วค่ะ สวัสดีและบ๊ายบายค่ะ